Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับผมกลับมาอยู่กับ Project Morpheus ที่เป็นภาค Prologue แล้วเรากำลังจะเกิดอีเวนต์ใหญ่ ก็คือเอ่อตัว Sliding Piece นี่ที่เรารวบรวมมานะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างในนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค ผม ผมเปิดแล้วนะ <laughs> มันจะมีอะไรอยู่หลังประตู จะจบเลยไหม อะไรอ่ะ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ มีของแจกไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย เอออันนี้จะมีอะไรให้ อ้าว ไม่มีอะไรเลย คืออะไรครับ เฮ้ย นี่หน้าเมียเราวะเนี่ย ห้องนี้มันอะไรวะ มีแมกกาซีนไม่มีแมกกาซีน เดี๋ยวนะ เอ่อ เอ้ย ผมมี ผมมีนั่นอยู่ เฮ้ย อ้อ shift space ว่ะ เพิ่งจะรู้เล่นมาตั้งนาน เดี๋ยวเอากระสุนใส่ไอ้นี่ก่อน แมกกาซีนก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คอมไบโอเค หรือว่าเราจะเอาปืนไปกระบอกเดียววะ เฮ้ย ทำไมมันมีแค่สองอันเลยล่ะ เอาแล้วไง เออ ช่างแม่งฮะ เดี๋ยวเอานี่ไปเก็บ นี่ไปเก็บ จัดกระเป๋าหน่อย โอเค โอ้โห พอดีเลย ตอนนี้เรา full gear แล้วนะ full แบบโคตร full อะประตูมันแง้มอยู่อะนี่คืออะไร แต่รูปเมียเต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ย ฝั่งนี้ลืมตา ฝั่งนี้หลับตาวะ เปิดแล้ว อะไรอ่ะ
别放弃，你可以的。
คืออะไรเอ้ย อะไรอ่ะ
别担心，一切都会好起来的。
เดี๋ยว
答应我，
คืออะไรเนี่ย
一定要。
สัญญาว่าคุณต้องจะออกไปจากที่นี่ ไม่ ไม่ เดี๋ยวก่อน
这些畜生！
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ชาติชั่ว เดี๋ยวนะ เราต้องมาเจอเอ็ดเวิร์ดอะไรนั่นอีกป่ะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า boss fight โอ้ โอ้ย โอเค เตรียมกระสุนมาเยอะ กูมาเจอกับมึงอีกครั้งแล้ว cutscene โคตรนาน ชื่อก็ไม่รู้นะ หลอดเลือดจะอยู่ข้างบนนะ มันอยู่ไหนแล้ววะ
East Play，
นี่ อันนี้คือหลบ หลบ
佣兵、传奇、
มัน มันอยู่ไหนวะ
英雄、
เฮ้ย
杀人凶手，
อะไรอะ เปิด
让我瞧瞧，
ไม่มี ข้างบนนั่น Energy Bar
面对自己 的梦魇，
นี่กระสุนลูกซอง
你能有
เฮ้ย กล่องกระสุน
多大能耐？
เฮ้ย เอา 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 เอ พี มาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว อะไรแดงๆ คืออะไรวะ ตู้นี้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เอ้ย เปิดได้ เอ้า เอาเหมือนจะเปิดได้แต่เปิดไม่ได้ เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง เฮ้ย หลบ เฮ้ย หลบ ทำไมหลบไม่ได้วะ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน เปลี่ยนลูกซองแล้วกัน เฮ้ย อาร์มยิง ยิง โอ้ย อะไรวะ หลบไปก่อน มันอยู่ไหนไม่รู้ หลบไปก่อน ไหนอะอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้แล้ว เอ้ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย หลบ โอ้โหย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่มีกระสุนแล้ว ต้ม เดี๋ยว ไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ยเลือดมันเหลือครึ่งนึงว่ะ เฮ้ย แม่งมีพายุด้วย เดี๋ยว
我知道你来这里是为了他，
เดี๋ยวนะ
你忘不了这无奈，这悔恨，这愤怒，但你却忘记了杀害他的真凶
ใช้ ใช้ ใช้อะไรดีวะ มันมีกระสุนใช่ไหม
是。
มึงมาสิ มึงมา มึงมาสิ เราไม่มี flare flare มันใช้เปิดหมอกได้นะ เท่าที่จำได้นะ หลบไปก่อน ไหนวะ เฮ้ย เราออกมาแล้ว ออกมาจากหมอก เฮ้ย อยู่ดีก็แดงเฉยเลย กดหลบไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันพุ่งใส่วะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย Painkiller ไอตู้นี่ เปิด Energy Bar อุ๊ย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  นี่กระสุน โอ้มึงจะดูทำไมเราเก็บมา เฮ้ย ไปไหนแล้ว เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ในนี้มีอะไร เข้าไม่ได้อีก เฮ้ย มาอีกแล้วหมอก
我知道你来这里是为了他，你忘不了这无奈，这悔恨，
กระเด็นเลย เออ
这愤怒，但你却忘记了杀害他的真凶
เฮ้ย มันมัด มันมัด
是。
ต่อยแม่ง เฮ้ย โดนเปล่าวะ กระสุนจะหมดแล้วด้วย แอบในบ้านกัน เฮ้ย energy โอ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวใช้อะไรได้มั่ง use ไหนวะ ไหนวะ อะไรกัน
我知道你来这里是为了
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย
恨这愤怒，
เอาชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
但你却忘
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
杀害他的真凶
ถอย
是你。
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว กระสุนหมดขอใส่กระสุนก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้นี่ด้วยใช้ใช้เลย โอเค ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันกลายเป็นพายุ
我知道你来这里
เฮ้ยนี่อะไร
是为了他，你忘不了这无奈，这悔恨，这盼望，
เฮ้ย เฮ้ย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 
但你却忘记
ต่อย
杀害他的真凶是你。
โอ้ยกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะ เอาอีกแล้วหมอกอีกแล้ว ทำไมบอสมันเก่งจังวะ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างหลัง ต้องแอบถ้าหมอกจัดๆนี่ต้องแอบ แอบในบ้าน โอ้ยโอ้ย กี้หยิบอะไรได้วะ นี่หยิบได้เหรอไม่ได้ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยพอมันมาก็ไม่ทันได้ยิง เอาอีกแล้วเป็นพายุอีกแล้ว
我知道你来这里是为了他，
ไอ้นี่มันเก็บไม่ได้วะ
你忘不了这无奈，这悔恨，这愤怒，但你却忘记了
มันคืออะไรวะกล่องอะไรวะเนี่ย เอาเอาอีกแล้ว
杀害他的真凶
กูเก็บของอยู่
是。
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินยา กินยากินยา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วอยู่ไหน เอ้ย โอ้ยเต็มเต็ม ไหนอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ ต้องคอยมองรอบตัว <laughs> โอ้ย โอ้ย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 หลบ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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยมันจะตายแล้วนี่ ชิบหายกระสุนหมด มีอะไรเหลือมั้ง โอ้ยไม่เหลือเลย เออเดี๋ยวนะ คอมไบเข้าไปคอมไบ คอมไบคอมไบเร็ว เออ เออ แล้วก็ ให้เราเดินเข้าไปในนี้เหรอ คืออะไรเนี่ย กูไม่ตายใช่ไหม คืออะไร เอ้า โอเค <laughs> โอ้ ปืนมาที่ไหน ทีมเรนเจอร์ เดี๋ยวอ๋อนี่เครดิตหรือเปล่าเนี่ย เอาสรุปยังไง โอ้ยแม่งไล่ฆ่าหมดเลย ใช่ไหมเนี่ย อือหือ อ๋อเรามีลูกเหรอ มีลูกด้วย ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้อีกแล้ว ไอ้คนนี้ เดี๋ยว ยังไงวะเนี่ย อ๋อ คนพวกนี้ อ๋อ กลายเป็นคนพวกเนี้ย จบครับ โอ้โห จบที่ part ห้า boss fight เล่นไปสามชั่วโมง <laughs> save ไปยี่สิบสามครั้ง ฆ่าไปสี่สิบสองตัว <laughs> เฮ้ย Extra Puzzle คืออะไรวะ อ๋อ Coming Soon โอเค เล่นแบบ normal ไว้มั้ง เกม complete ครับ นี่ได้รางวัล ถัดไปคือได้มาได้รางวัลมาสองอัน <laughs> จบสักที Prologue เนี่ย ไหนดูสิ ไหนรางวัล นี่ไง ได้มาสองเหรียญ damage กับ defense เอา active ศูนย์สี่นี่คืออะไร อ๋อ buff มัน buff ได้ Increase Damage กับ Increase Defense เฮ้ย Decrease Damage ว่ะ อาจจะแบบลด damage ที่ได้รับ เออ อันนี้เพิ่ม damage ของเรา โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Project Morpheus นั่นเอง ใน part ที่ห้านี่ก็ก็สั้นอยู่นะ <laughs> ก็ดีแล้วแหละ ที่แยกออกมานะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ฟรีเป็นภาค Prologue ก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ